อันที่เอาไปวางให้เปิ่นท่านกัน
วางไหน
เอ้ยนางไว้ โจจีน
เดี๋ยวก่อน รอตู้มาก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อน
เราตู้มานี่ก่อนตู้มาถวายเอ้ยตู้มารับก่อน เออ รอตู้มาก่อนว่ายอด อันนี้เอออันนั้นตัวว่าเฮ้ย กันนั้นปุ่นแหมเอ็นของแน่นตัวอะตีอันโรงทานตัวอะ เออโรงทานเปิดก็ต้องไปอันนี้อยู่ก่อน อ่ะ ตุกำลังมา
เอ้ยอยู่วัดที่ก่อนไหน อยู่ตรงไหนครับ
เออมานี่อยู่ สวัสดีเจ้ากำนัน
สบายดี
สบายดีเจ้า สวัสดีเจ้า ด้วยอันนี้สิ่งที่หลานเนี่ยทำให้ถวายด้วยกัน ใส่แล้วเราจะพูดเรา
ใจผมกันลืม
แต่นี่มั่นใจหลานเนี่ยน้อย
ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มารวมตัวกันที่องค์พระธาตุนะครับ
เป็นยังแม่มาถวายในใจ
ทางท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยประธานพิธีก็จะได้อัญเชิญผ้าห่มองค์พระธาตุเจ้า ได้ขึ้นไปครอบไปคลุมจากองค์พระธาตุแล้วเทวดาที่รักษาพระธาตุ พระธาตุ พระ
แม่แหละ
กอดแก้วดอนเมืองนั่นก็จะได้ปกเก้าปกเกตนะครับ
เออ เออไปเปิดปุ่น ปุ่นไปเดี๋ยวไปถ่ายปุ่น
ขอนิมนต์ท่านเลขาปุญญวีระธรนะครับเลขาเจ้าคณะอำเภอพานพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ได้ไปยังจุดที่ ผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับที่เขาได้จัดไว้